สวัสดีครับพวกผมนิวจากรายการ New CN นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เราเคยรีวิวไปแล้ว แต่ตอนนั้นมันเป็นตัวแพงเป็นตัวจับต้องยากนิดนึง แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นประหยัดจับต้องง่ายกว่าเดิม นี่คือ Samsung Galaxy Watch Active 2 ครับ ถ้าใครจำไม่ได้นะครับก๊อปชื่อคลิปเราไปบอกพนักงานได้เลยว่าจะมาซื้ออันนี้นะครับเขาจะแบ่งมาเป็นแบบ
ตัว LTE ตัว Under Armour ตัว Stainless ตัวอลูมิเนียม
โอ้เยอะเต็มไปหมด ซึ่งวันนี้เราอยู่กับอุปกรณ์ที่เป็นรุ่นบลูทูธ
Stainless ไซส์ 40 มิลลิเมตรครับ
พอข้อมือเราใหญ่ใส่นาฬิกาเรือนเล็กๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อย balance กับร่างกายเรา แต่ว่าไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยข้อมือใหญ่ๆ แต่ชอบใส่นาฬิกาเรือนเล็กๆ ก็มีใครชอบไซส์ไหนไปจัดไซส์นั้นได้เลย
ตัวที่อยู่ในมือของเรานั้นมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 11,900 บาท
ขนาดหน้าจอของ Samsung Galaxy Watch Active 2 นั้นอยู่ที่ 1.2 นิ้วนะครับ แต่เขาให้หน้าจอที่มีคุณภาพสูงอย่าง Super AMOLED มาให้นะครับ คือนาฬิกาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาสมัยนี้ไปเทียบกับสมัยก่อนที่เป็นรูปแบบแบบเข็มแบบติ๊กติ๊กติ๊กวนไปไม่ได้มีระบบดิจิตอลอะไรมากมายเนี่ย
เราสามารถจะมองอยู่ในกลางแจ้งได้ ในร่มได้ ในบ้านได้ นอกบ้านได้ ตอนกลางวันได้ กลางคืนได้ ห้องนั่งเล่นใต้ถุนบ้านในน้ำ
ดูได้หมดครับ เพราะว่าระบบเข็มเนี่ยมันใช้การแสดงผลเป็นแบบวัตถุอะพอมันเป็นนาฬิกา smartwatch แบบใหม่ ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีของหน้าจอหมดเลยนะครับ ถ้าเราได้หน้าจอ panel ที่มันไม่ดีพอเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นการแสดงผลของเขาได้ทุกอิริยาบถเลย แสงจ้าๆหรือว่าอยู่ในบ้านที่แสงเพดานโอ้โหแบบสว่างวอดวายอะไรขนาดนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจอไม่ดีเนี่ยเราจะมองไม่เห็นรายละเอียดว่าตอนนี้มันกี่โมงว่าเอ๊ะมันแสดงผลอะไรว่าหน้าปัดนาฬิกาพอเป็นระบบแบบหน้าจอเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้บางคนอยากได้นาฬิกาที่เป็นแบบเข็มเหมือนเดิม หรืออยากได้เป็นแบบดิจิตอลจ๋าเลยเป็นตัวเลขวิ่งวนไปวนมาเนี่ยได้หมด เราก็สามารถไปหาโหลดได้จาก Samsung Store เลย ซึ่งมันมีทั้งฟรีและมันมีทั้งเสียตังค์นะครับ ซึ่งแบบฟรีเนี่ยมันก็มีสวยๆอยู่ตั้งเยอะแยะเต็มไปหมดอยู่แล้วนะครับ มีการบอกในเรื่องของ heart rate ให้เรียบร้อยนะครับ การนับก้าวถ้าเกิดว่าวันนี้เราเบื่อที่จะเป็นหน้าปัดแบบนี้แล้ว เราก็เปลี่ยนเป็นแบบน่ารักน่ารักอย่างแบบเนี่ยหน้าจอดิจิตอลแบบนี้มันเลยตอบโจทย์สำหรับคนขี้เบื่อด้วยนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับที่เป็นไซส์ 40 มิลลิเมตรเนี่ยเขาจะให้แบตเตอรี่มาจำนวน 275 มิลลิแอมป์นะครับถ้าเทียบกับคลิปที่แล้วที่ผมเคยทำไว้เนี่ยตัวนั้นเป็นแบบ LTE ผมเคยพูดไว้ว่าตัวนั้นเนี่ยมันกินแบตมาก และก็ไม่สามารถใช้งานแบบเต็มวันได้ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง มันทำให้เรารู้สึกว่านาฬิกา 1 เรือนเนี่ยทำไมจะต้องชาร์จถี่ขนาดแบบต้องชาร์จทุกวันเลยเหรอ เท่ากับมือถือเลยเหรอ ซึ่งตัวนี้นะครับจะไม่ได้มี LTE หรือ Standalone มาให้แล้วนะครับ มี Wi-Fi ด้วยนะครับ สามารถเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ต หรือว่าจะใช้ระบบ GPS ในการบันทึกการเคลื่อนไหวไปยังตำแหน่งต่างๆ ในกรณีเราวิ่งและอยากจะเก็บสถิติใช่ไหมตัวนี้ก็มีระยะการใช้งานต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ประมาณ 40 ชั่วโมงครับ ซึ่งถ้าเราคิดกันเล่นๆ เสมือนว่านาฬิกาเนี่ยมัน standby ตลอดเวลาไม่ได้แสดงผล คือถ้าเกิดว่าใช้ในการบันทึก GPS วัดชีพจรบ่อยๆ ใช้เปิดเพลงเวลาการใช้จริงๆเนี่ยน่าจะตกอยู่ประมาณ 20 กว่าชั่วโมงสำหรับเรื่องของอุปกรณ์ในการชาร์จครับแน่นอนครับว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะของเขาเท่านั้นนี่คือเต้าชาร์จของเขาที่เขาให้มาครับนี่เป็น USB Type A เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ก็ว้าวแหละชาร์จไร้สายเลย เราจะต้องพกไปให้ได้ทุกที่ความจำดีไม่ขี้ลืม ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ แต่พอเวลาเราเข้าสู่โหมดการประหยัดพลังงานนะครับเขาจะปิดการทำงานด้าน GPS Wi-Fi ปิดการทำงานของ Bluetooth ทิ้งหมดเลยนะครับ นั่นแปลว่านาฬิกาของเราจะแสดงผลเวลาเท่านั้น เราจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันการออกกำลังกาย การบันทึกตำแหน่ง การนับก้าว หรือการวัดชีพจรได้เลย ถ้าวันนั้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้ทำกิจกรรมใดๆ ก็เปิดโหมดนี้ไว้ก็ไม่เสียหายนะนาฬิกาตัวนี้ครับแน่นอนว่าเขาออกแบบมาสำหรับคนที่ออกกำลังกาย ใครที่อยู่บ้านอยู่ออฟฟิศไม่ได้ไปไหนมาไหนบ่อยๆ ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ ซื้อไปใช้ได้ก็จริงครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีการใส่เทคโนโลยีกันน้ำกันฝุ่นอย่าง IP68 มาให้เนี่ยจะบุกน้ำลุยไฟขึ้นภูเขาลงลำห้วยนั้น ก็ไม่ต้องกลัวแค่ละอองน้ำเนี่ยเรื่องจิ๊บๆเลยเขายังรองรับมาตรฐาน 5 ATM ครับ
คือมีทั้งกรุงศรีกรุงไทยกสิกรไทยพาณิชย์ SCB อะไรของเขาก็ว่ากันไปนะครับ จะได้เป็น 5 ATM แหมไม่ใช่ ATM นั่นมันตู้กดเงินสด
5 ATM ของเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเขามีการรับรองว่าเราสามารถใช้นาฬิกาอันนี้ดำน้ำว่ายน้ำลงไปได้ลึกประมาณหนึ่งนะครับมันไม่ได้โดนแรงกดอากาศทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมันเสื่อมเสียสภาพเดิมๆของมันไปเขา support สำหรับคนที่ออกกำลังกายทั้งบนบกในน้ำสำหรับคนโดดร่มรองรับหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้บอกผมมานะครับมาต่อกันที่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนาฬิกา smartwatch นาฬิกาอัจฉริยะที่สามารถทำงานได้หลากหลายประสิทธิภาพดูได้แค่เวลาอย่างเดียวมันก็คงจะไม่คุ้มกับสิ่งที่เราเสียไปใช่ไหมตัวนี้เนี่ยมันแทบจะเป็นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้มันไปกับเราโดยตลอดเวลาไม่เหมือนกับโทรศัพท์ที่บางทีเราอาจจะวางไว้ที่โต๊ะทำงานวางไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยพอนาฬิกาเราสามารถลงแอปได้เนี่ยเราสามารถทำอะไรได้มากมายกว่าเดิมตั้งเยอะนะครับซึ่งเวลาเราซื้อนาฬิกาตัวนี้มาใหม่ๆเลยนะครับเขาจะมีแอปพลิเคชันพื้นฐานมาให้ทั้งแอปพลิเคชันปฏิทินนาฬิกาปลุกหรือว่าแอปพลิเคชันการออกกำลังกายอย่าง Samsung Health รวมถึง Bixby เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะที่ทาง Samsung เนี่ยเขาออกแบบมาให้ใช้งานนะครับรวมถึงรายชื่อ Contact พอมันมีรายชื่อ Contact เนี่ยแสดงว่าเราสามารถโทรศัพท์สื่อสารกับคนอื่นได้แต่ว่ามันต้องเชื่อมต่อบลูทูธเท่านั้นนะครับซึ่งในนี้เนี่ยก็จะดึงรายชื่อของเราทั้งหมดทั้งในซิมทั้งใน Google Contact อย่างในภาพที่เรากำลังเปิดให้ดูนะครับเนี่ยเราสามารถปัดไปได้ถึง 3 หน้าด้วยกัน ซึ่งมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆตามจำนวนแอปพลิเคชันที่เราลงนะครับเราได้มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์รุ่นล่าสุดออกมาก่อนที่เราจะมารีวิวใช่ไหมครับซึ่งแอปพลิเคชันหลายๆอย่างเนี่ยก็มีการทำให้มันเสถียรมากขึ้นอย่างเช่นแอปพลิเคชันบันทึกเสียงนะครับที่คลิปที่แล้วเนี่ยเราไม่สามารถบันทึกเสียงได้เราไม่สามารถ play เสียงได้เพราะตอนนั้นมันเหมือนว่าเพิ่งวางจำหน่ายนะพวกโปรแกรมอะไรมันก็ยังไม่ค่อยพร้อมแต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว ซึ่งเวลาเราเข้ามาที่ Samsung Store นะครับ หมวดหมู่แนะนำนะครับ หมวดหมู่หน้าปัดนาฬิกา หมวดหมู่แอปพลิเคชันฟรียอดนิยมนะครับ หรือว่าจะให้ไปแสดงบนโทรศัพท์ก็ได้ ของ Samsung เนี่ยเขาจะรวมทั้งหมดไว้ในแอปเดียวเลยที่เป็นพวกอุปกรณ์เสริมนะครับ จะอยู่ในแอปของ Galaxy Wearable ครับ นี่กดเข้าไปได้เลยชึบซึ่งในนี้เนี่ยจะมีการเข้าถึงพวกเมนูต่างๆ ในเรื่องของการตั้งค่าได้นั่นเองนะครับ ว่าโหลดเพลงเข้าไปใส่ในนาฬิกาก็มาทำได้ที่หน้านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราจะเห็นหน้าปัดตั้งเยอะแยะเลย ลองเข้ามาดูกันได้ตรงนี้เนาะเราลองโหลดกันมาสักนิดนึงนะครับว่าเราสามารถโหลดได้หรือเปล่า ก็มีการอนุญาตสิทธิ์อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งขั้นตอนการติดตั้งนะครับก็ไม่ได้นับว่านานนะก็เหมือนการ install แอปทั่วๆไปในโทรศัพท์ของเราอยู่แล้วที่ลงจากพวก Play Store ต่างๆนานานะครับเมื่อเราลงแอปพลิเคชันเสร็จเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนออกมาอ่ะลองกลับมาที่เมนูดูครับว่ามีแอปใหม่เด้งขึ้นมาหรือยังอ่ะลองปัดดูอย่างนี้ครับมีแอปที่เราเพิ่งลงไปอยู่ตรงนี้ชึบพอเรากดเข้ามาเนี่ยแอปพลิเคชันก็จะเหมือนแอปทั่วๆไปที่เราเคยเห็นในมือถือเลยครับก็เป็นแบบคีย์บอร์ด A B C D E F G ที่มันเรียงกันไปเรื่อยๆนะแล้วก็ต้องกดเบิ้ลกันไป ก็กว่าจะได้แต่ละคำนะครับ ลองดูซิค้นหาคลิปช่องตัวเองเจอไหม เราสามารถเล่น YouTube ในหน้าจอเล็กๆ แบบนี้ได้ด้วย ก็ดีขึ้นนะอันนี้ไม่แหลกนะ กด pause กด play ได้หมดนะว่าเราสามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับเนี่ยรูปลำโพงข้างบนเนี่ยแล้วก็บวกลบค่าความดังเอาแล้วกันนะครับเราถ่างนิ้วเงี้ยให้มันขยายหน้าจอทำไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิดเพลงฟังจาก YouTube Music โอเคก็รองรับนะครับถ้าอยากจะฟังเพลงจริงๆเนี่ยเราโหลดเพลงเข้าไปไว้ในเครื่องดีกว่าเราได้โหลดเพลงไว้เป็นตัวอย่างเป็น sample แล้วอันหนึ่งนะครับเปิดเพลงในนี้กันดูนะครับว่ามันจะมีเสียงเพลงดังออกมาหรือเปล่าอ่ะลองเพลงกันดูครับซึ่งในหน้า player ของเขาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มความดังเสียงได้เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถที่จะกดข้ามเพลงย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้านี้ก็ได้เราสามารถที่จะแบ่ง playlist หรือว่าทำเป็นเพลงโปรดของเราได้หมดเลยซึ่งเห็นเขาบอกว่าเราสามารถจุเพลงในนี้ได้เป็นหลักร้อยเพลงเลยนะครับรองรับไฟล์ MP3 แล้วก็ไฟล์เสียงอีกมากมายลองไปหาโหลดกันดูได้วิธีโหลดไม่ยากครับคือเราใช้มือถือของเรากดส่งเพลงนั้นๆเนี่ยเข้าไปยังนาฬิกาง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนนะครับซึ่งวิธีการส่งเพลงเข้าไปเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนิดนึงไม่ได้เร็วเหมือนการส่งบลูทูธไม่ได้เร็วเหมือนการโอนไฟล์ผ่านสายนะครับและสิ่งที่เราค้างคาใจมาจากรุ่นของ LTE ที่เป็นตัวแพงนะครับก็คือตัวนั้นเนี่ยตอนที่ผมทดสอบมันบันทึกเสียงไม่ได้เดี๋ยวเรามาลองบันทึกเสียงในเวอร์ชันล่าสุดที่มีการขายไปแล้วเป็นเดือนๆเนี่ยเฟิร์มแวร์ของเขาเนี่ยนิ่งหรือยังนะครับโดยการเข้ามาที่แอปพลิเคชันนี้เลยนะครับแล้วก็กดบันทึกดูครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Samsung Galaxy Watch Active 2 โดยที่เราจะใช้นาฬิกาเป็นการบันทึกเสียงเพื่อที่จะให้ใครหลายๆคนเนี่ยนำไปใช้บันทึกการสนทนาการประชุมเราจะใช้เป็นการสอดแนมได้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองกด stop แล้วก็ลองมา play กันดูนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยที่เราบันทึกเสียงนะครับ ผมเห็นว่ามันมีการนับเวลาถอยหลังด้วย มันน่าจะมี limit ในการบันทึกเสียงนะครับ โอเค ลองกด play ดูครับ
วันนี้เราอยู่กับ Samsung Galaxy Watch Active 2 โดยที่เราจะใช้นาฬิกาเป็นการบันทึกเสียง เพื่อที่จะให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยนำไปใช้บันทึกการสนทนาการประชุม
โอเค ผมคิดว่าในเรื่องของ Security ในการใช้งานนะครับ มันผ่านแล้วก็คือใช้งานได้จริง แล้วก็เราสามารถเอาไฟล์ดังกล่าวที่เราเคยบันทึกไว้เนี่ยกลับเข้าไปไว้ในโทรศัพท์ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งในตัวบันทึกเสียงอันนี้นะครับ มันมีฟีเจอร์อันหนึ่งก็คือพูดแล้วค่อยแปลเป็นข้อความ ซึ่งมันยังไม่ได้รองรับภาษาไทยนะครับ ลองกด Record ดูนะ Hello everyone, my name is นพลศรีบุรินทร์ My nickname is New Year คือเราต้องมาเปิดดูทีหลังนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีภาษาอังกฤษขึ้นอยู่ Hello everyone, my name is now born <laughs> มันก็มีพิมพ์ถูกบ้างอะแต่ว่า let God กับ record นี่มันคนละคำกันเลยนะ ตอนนี้ยังไม่ได้รองรับภาษาไทยนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันที่เราลงเพิ่มนะครับ ก็มีเครื่องคิดเลขนะครับ5บวก5เท่ากับ 10 แล้วก็มีอีกแอปหนึ่งนะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน Spotify นะครับ มันก็จะเด้งไปของ Spotify ทันทีนะครับ เราก็กดเชื่อมต่อระบบเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะมี playlist ที่เราสร้างไว้อยู่แล้ว มันก็จะมาขึ้นที่ตัวนาฬิกาของเราด้วย เขาจะมีโหมดการออกกำลังกายแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับในหน้านี้นะครับ ทั้งเรื่องของการใช้วิ่ง ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำในสระนะครับ รวมถึงมี preset อื่นๆ อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถมา set up ได้ก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะครับ นาฬิกาเขาจะไม่สามารถรู้ด้วยตัวเองได้ว่าคุณกำลังทำ activity อะไรอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในการวัดชีพจรของเรานะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์การวัดชีพจรอยู่ที่ด้านหลังของตัวนาฬิกา โดยที่ถ้าเกิดว่าในขณะวิ่งในขณะว่ายน้ำเขาก็จะบันทึกไว้ด้วยนะครับ มันมี GPS ในตัว มันมี Wi-Fi ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตบ้านในตัวได้ มีอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ ฝนจะตกไหม หรือว่าวันนี้อากาศแบบแห้งแล้งร้อนจัดอะไรประมาณนี้ค่า UV อยู่ที่เท่าไหร่ ต่ำหรือสูง ค่าความชื้นเท่าไหร่ เราสามารถเพิ่มได้นะครับว่าอยากจะให้มี widget อะไรในนาฬิกาของเราได้บ้างนะครับ เช่นแบบ Contact
ย้ำราคากันอีกทีตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 11,900 บาทครับ
มีทั้งสี silver สี black สี gold เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้หมดเลยนะครับ ทั้งใน description แล้วก็ในคอมเมนต์ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดูซิว่ารอบหน้าจะมีอะไรให้มาพูดถึงกันอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ